สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับ
มื้อนี้กะ
สวัสดีครับก่อนนั่นสวัสดีครับก่อน
มาพบพ้อกับช่องแฮปปี้พริก
สวัสดีครับ
ไทยแลนด์ นะคะ ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนเนาะ ที่เขามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้าทุกคน มื้อนี้แม่พามา อัปเดตนะคะ อัปเดตพัฒนาการน้องอานนท์นะคะ หกเดือน หกเดือนกับมื้อนี้วันที่ หกเดือนก็อีสามมื้อเนาะ สามสี่มื้อนี่แหละจ้ะทุกคน น้องเต็มหกเดือนแล้วเด้อจ้ะน้องอานนท์ อานนท์ครับลูก อานนท์ครับ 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 ฮู้จักชื่อเจ้าของนะคะทุกคน เวลาเฮาเอิ้นอานนท์ อานนท์นี่เพิ่นก็ ยิ้ม เพราะว่าฮู้จักชื่อเลย แล้วก็จื้อ
ข้าวเก่งแล้วครับ
จื้อหน้าคนเนาะพ่อเนาะ แบบ
ข้าวเก่งนะครับ
ถ้าคนแปลกหน้าอันอุ้มนี่ก็ เพิ่นก็จะจะให้เนาะ จะเหลียวเบิ่งหน้าก่อนอันดับแรก ถ้าคนแปลกหน้าอุ้มก็จะเหลียวเบิ่งหน้าก่อนอันดับแรก
ว่า
สิเช็กก่อนว่าเป็นไผ
ย่านเขารักบ่ย่านเขารัก
<laughs> วันนี้แม่จะมาอัปเดตพัฒนาการน้องก็คือว่า น้องก็พลิกไปพลิกมาได้แล้วเนาะพอแบบ
พลิกพลิกเองหงายเองได้แล้วคว่ำเองได้แล้วแต่แต่
เออพลิก ความความเองแล้วก็
แต่ยังบ่คลานคลานบ่ได้
อยากหงายก็หงายแบบนี้นะ แบบความไปความมานะทุกคน แบบเมื่อยความแล้วก็นอนหงายก็ได้ อยากความก็ความ อยากนอนหงายก็นอนหงาย แล้วก็อัน แม่ก็ได้ป้อนซีรีแลกเพิ่นแล้วเนาะทุกคน ป้อนซีรีแลกได้ ได้เกือบอาทิตย์แล้วเนาะพอเนาะ แม่นบ่ได้อาทิตย์กว่าแล้วเนาะ ได้อาทิตย์นึงแล้วค่ะ ก็ สังเกตอัน สังเกต สังเกตขี้เพิ่นเนาะทุกคน สังเกตอุจจาระน้องเนาะ หรือว่าขี้น้องกะ เพิ่นกินซีรีแลกสูตร สูตรหนึ่งเนาะ มันจะเป็นสูตรข้าวผสมนมเนาะ กะ เพิ่นก็ถ่าย ถ่ายสำบายได้จ้ะทุกคน
อืมร้องเพลงอีกแล้ว
ถ่ายสบาย อัน
นั่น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 
ขี้กับปกติเนาะ
เล่นนกเขา
ถ่ายได้ปกติอะนะ บ่มีแบบ
เล่นนกเขากันเอาเล่นนกเขาก่อน
บ่มีก้อนแข็ง บ่มีเจ็บท้องบ่มีท้องอืดนะนะ
เอาเล่นนกก่อนเล่นนก
ก็แสดงว่าน้องกินซีรีกินข้าวได้แล้วเนาะจ้ะ แม่ก็ป้อนได้ว่างอาทิตย์นึงจนจะเบิดกล่องแล้วเนาะ วันนี้แม่ก็จะเปลี่ยนเป็นสูตรที่สองเนาะ สูตรสอง
ตบมือตบมือตบมือ
น่าจะเป็นกล้วยผสมข้าวแบบนี้เนาะ
ตบมือก่อน
แล้วก็สูตรสามก็จะเป็น
ตบมือเปะเปะ
เป็นผัก ผักรวมแบบนี้นะจ๊ะทุกคนก็
เปะ นม
ก็ประมาณนี้เนาะ
มือเปะ
นี่ แม่ก็มาอัปเดต
แพะ
อาการ อัปเดตพัฒนาการน้องเขาเบิ่งเนาะ นี่ก็เหยาะเหยาะได้แล้วนะจ๊ะทุกคน
เปะ
มัก
นี่แพะ
มักคือเหยาะ มักคือพาร้องเพลง เพิ่นก็ฮ้องกรี๊ด เออ ถ้ามีพอใจก็ เออ ถ้ามีพอใจก็น่ายุ่ง
จุกมวย จุกมวยจุกมวยจุกมวย
เวลานอนลิ้นอยู่กับเวลาแม่ย่างกาย ถ้าเพิ่นเยอะอุ้มแบบนี้เพิ่นก็ไห้ เพิ่นก็ฮ้องแบบนี้นะ แบบเยอะอุ้มแบบนี้จ้ะ ก็ ก็เริ่มเก่ง เริ่มฉลาดขึ้นแล้วหั้นเด้หั้นเด้ อานนท์ครับ รูปหล่อจังเลยครับ ผมหกเดือนแล้วครับว่าแม่ ผมอยู่กับใครครับ ผมอยู่กับพ่อครับ <laughs> พ่อเพิ่นก็แพงเลยทุกคนลูกชายเดี่ยวเนาะ
ไปละ
ลูกชายลาซ้ำก็แพงคุคนนั่นแหละ พ่อบ้านเพิ่นจะเป็นคนแพงลูกเนาะเพิ่นก็แพงคุคนแพงแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเองเนาะเพิ่นจะแบบ อาบน้ำป้อนข้าว
นี่มันก็เพลงอยู่
ล้างขี้ล้างหยัง แพงตายไปซังถามว่าแพงอยู่บ่แพงอยู่บ่มักอยู่บ่เอ็ดนอนเซ้ย แม่ก็จะถามแบบเวลาแม่อยู่กับพ่อบ้านนี่แม่ก็จะถามตลอดได้ว่า มักอยู่บ่แพงอยู่บ่แบบนี้พ่อบ้านแกก็จะเงียบ <laughs> เป็นหยังจะเงียบนะ ฮะ
เอ้ยเอ้ย
ได้ยินบ่ถามนะ
เลิกบ่นี่
เป็นหยังจะเงียบนะ
การเว้าเนาะพี่น้อง
<laughs> เพิ่นเขินจ้ะทุกคนเพิ่นเขิน คนคนท้าทางเนาะคันภาษาบ้านเราก็คนมาดนะทุกคน
นั่นนั่น
เออ เด้อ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 คนมาดคนท้าทาง นี่มัมมัมอยู่นี่ ส่วนนมเนาะคนนมน้องกันนี่ทุกคน อัน แม่ก็เปลี่ยนแล้วเนาะนี่ เปลี่ยนจากโคดสองอ่อนเป็น
เออเออเออ
เป็นสี่อ่อนแล้วจ้ะสี่อ่อนนี่ก็คือส่งเธอเดี่ยวนี่ ถ้าเพิ่นหิวแห้งๆนี่เพิ่นจะดูด เมดได้จ้ะเมดโกดนี่นะเมดค่ะเมด
นอนมาค่ะ
โกดนี่เมด <laughs>
นอนหรือไม่นอน อืม
สินอนบอกเอานอนเอาให้พ่อเพิ่นเอานอนให้เด้ พากันออกมาลินทางนอกเนาะมันมื้อนี้ลมเย็น ลมเย็น อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะอย่านอนอย่านอน นี่ก็เป็นทรงแรงแล้วเนาะค่ะ
เออรอบนี้ก็สองทุ่มแล้วบัดนี้
อืม อ่า พ่อเพิ่นก็เอานอนหายังยิ้มอยู่เลย <laughs> อย่านอนค่ะอย่าเล่นอย่าโกรธเนาะทุกคนก็ธรรมดานี่พ่อบ้านเพิ่นก็ เลิกงานมากะเลี้ยงลูกนะคะ เลี้ยงลูกช่วยเมีย กะซอยกันเนาะทุกคนเมื่อเลิกเพิ่นว่างเพิ่นก็ซอย เมื่อเลิกเพิ่นมีว่างเพิ่นมาค่ำเพิ่นก็ไม่ได้เอาซอยเนาะ ก็เอาซอยตอนกลางคืนเนาะ นะคะมื้อนี้แม่ก็มาอัปเดต พัฒนาการของน้องเธอเบิ่งน้องก็เริ่มฉลาดแล้วเริ่มแบบ ดึงเนาะดึงตีนตัวเองไปอมแบบนี้นะหรือว่า เวลาเอานอนลินนี่ต้องต้องมีของลินเฮอลินได้จังนอนลินเนาะพอเนาะ ถ้าถ้านอนซื่อๆนี่ มีอัน
ของเล่นมันกระถุง
มีอยู่ เออต้องของเล่นก็ต้องเป็นถุง <laughs> เออ
เสียงเขา
เล่นถุงถุงถุงธรรมดา ถุงหิ้วถุงขนมแบบนี้ แล้วก็ต้องลินแบบ ตัวตุ๊กตุนแบบนิ่มๆแบบนี้เพิ่นอยากกัดเนาะทุกคนแควก็จะเริ่มออก เพราะว่า เหงือกเริ่มแข็งแล้วแม่ลองเอานิ้วก้อยแม่ให้กัดนะเจ็บเจ็บเลยทุกคน เจ็บ เพราะว่าเพ่นแข้วเพิ่นก็ เริ่มแข็งแล้วเนาะเดี๋ยวแข้วก็งอกแล้วเพราะว่าหกหกเดือนกว่าแล้วเนาะ หกเดือนกว่าแล้วนะคะ อืม ทั้งยะนอนทั้งยะหลังอืม นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะแม่ก็อัปเดตนี่ก็ถ่ายไว้เนาะถ่ายไว้ให้เพิ่นเบิ่งพู้นแหละบัดเพิ่นใหญ่เป็นบ่าวพู้นแหละเนาะจ้ะทุกคน ให้เพิ่นมาเบิ่งว่าพ่อแม่แพงส่ำใดเนาะแพงลูกเนาะ เลี้ยงก็แต่ พ่อกับแม่นี่จะเลี้ยงเองเด้อจ้ะลูกตั้งแต่คนแรก คนที่สองคนที่สามคือ เลี้ยงเองคู่คนจ้ะซอยกันเลี้ยงแบบนี้แหละ เพราะว่าทรงที่พากันออกมาอยู่เฮือนใหม่ๆกะ เลี้ยงซอยกันสองคนเนาะพอ ซอยกันหั้นนะทุกคนแบบ บ่บ่ได้บ่มีพี่เลี้ยงไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงไม่ได้พี่เลี้ยงบ่มีคนเลี้ยงซอยก็ซอยกันเลี้ยงแบบนี้
เอาเอา
ก็จะมีปู่ย่าตายายแด่ซอยเป็นบางเทื่อแบบนี้เนาะ
เออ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 
อืมเพิ่นงอแงเพิ่นจะนอน <laughs> เอออ่ะเออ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 อ่ะกุ๊กไก่อยู่ไหนกุ๊กไก่อยู่ไหน
เอา
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่
ให้ให้อยากอู่แล้วบัดนี้
นี่นอนก็เอาขึ้นซะก่อนแหละ อุ้มซะก่อนเอาอุ้มเพื่อใจดีซะก่อน อืม <laughs> บางทีก็อันบางทีก็เยอะนอนอยู่แต่ว่าอุ้มซะก่อนอุ้มซะก่อน นี่หมออุ้มให้ใจดีก่อน บางทีก็เยอะนอนอยู่แต่ว่าต้องอุ้มต้องอ่อยเพิ่นซะก่อนเพิ่นเริ่มฉลาดแล้วเนาะเริ่มแบบ เริ่มเยอะเล่นเริ่มฉลาดแล้ว มีนอนง่ายคือแต่ก่อนหันดีหันดีพอเพิ่นเหยาะก็คักหั้นนะ <laughs> โหเอิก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 แหละคันพอเพิ่นเหยาะก็นะ อ่ะก็เริ่มดื้อแล้วเนี่ย อ่านอนครับ เออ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 เดี๋ยวแม่เอานอนเดี๋ยวแม่เอานอนลูกเดี๋ยวแม่เอานอนนะครับเอาละจ้ะทุกคน สำหรับคลิปนี้แม่กะ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะทุกคนแม่ก็มาอัปเดตพัฒนาการน้องให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะทุกคน
เออบ๊ายบายก่อน มันบ๊ายบายก่อนครับ
อานอนคร
ครัับ
บ อานอนครับ ครับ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 